มีเจ้าหน้าที่มาวัดมันก็ดีเหมือนกันนะ
คือจังหวัดตรังอันห่างจากกรุงเทพมัน900 กิโลเมตร จังหวัดตรังอันห่างกรุงเทพมัน900 กิโลเมตร
ไปน้องมาเก็บข้อมูลกันให้เขา
เจ้าวะกะ
ไม่ถามไม่เห็นจากนั้นได้ดี
วันนี้เอ็นจะน่าเสมาวัดใกล้แล้วไหม
ไม่เห็นดีครับ
บางไร่นะภูเก็ตกระบี่นะก็ปิดจองเลยอันนี้ปิดไม่วิ่งเลย ซึ่งบางไร่ก็เอ็นดูคนหน่อยด้านสวยได้เตี๋ยวนี่ ได้มาส่งกันในจังหวัด
1 8 8 5 ไม่ก้าวออกไปมาไปก็ไม่มา 1 8 8 5
ฟังอีได้ทักคน
อะไรออกมาตัวไปที่มินก็ไปตามหัว ก็ไปตามหัวต้น เป็นไหม ฮะ นี่มาจากกทมเอง
จากนี้ไปจะทำยังไงกันต่อครอบครัวสั่งไว้ว่ายังไงบ้างคะ
พ่อครอบครัวลูกและภรรยาก็เตือนแล้วว่าให้หยุดใช่ไหมแต่ว่า สงสารในผู้คนที่สัญจรยังตกค้างอยู่ต่างระหว่างต่างจังหวัดก็ช่วยกันจากที่วิ่งวันหนึ่งหลายๆเที่ยวตอนนี้ก็วิ่งวันละเที่ยว แล้วก็ช่วยกันแล้ว ได้ค่าน้ำมันบ้างไม่ได้บ้าง แต่ช่วยกัน เพราะว่าสุ่มเสี่ยงมันมีเยอะ
ค่ะแล้วหลังจากนี้จะทำไงต่อไปคะ
ก็ หลังจากนี้หลังจากวันนี้ผมก็หยุดจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น ผมต้องหยุดวิ่งก่อน
เพื่อความปลอดภัย
เพื่อความปลอดภัยของตัวเองและครอบครัว พรุ่งนี้ผมจะหยุดแล้ว เพราะว่าเห็น มันไม่ปลอดภัยกับครอบครัว จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นแล้วก็มาวิ่งใหม่ เพราะว่า
เราไม่สงสารผู้โดยสารนะคะ ไม่มีรถวิ่งไปวิ่งมา
ก็มันก็ เราต้องสงสารตัวเองและครอบครัวก่อน ก่อนที่จะสงสารผู้โดยสาร เข้าใจไหมเพราะว่าผู้โดยสารก็เขาก็ช่วยเหลือตัวเองได้